หนึ่งในคำถามที่ไร้คำตอบ ไหนใครเป็นคนโสดเหมือนกันเล่ามาหน่อยสิว่าทำไมเธอถึงโสด วันก่อนฉันเพิ่งดูรถไฟฟ้ามาหานะเธออีกรอบหนึ่งจำได้เลยไปดูครั้งแรกตอนมัธยมไม่เข้าใจ และไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะโตมาเป็นเหมยลี่เลย คือเมื่อไปนู่นนะเพื่อนฉันเคยพูดไว้ว่า ถ้าจังหวะมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องพยายามหรอกนะหวาน ของพวกนี้ถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเอง คือตอนนั้นน่ะนางโสดมายาวแล้วก็มีคนคุยนะเว้ย นี่ก็เลยเชื่อเลยว่าเออว่ะ ถ้าดวงมันมาเดี๋ยวมันก็คงมีเองแหละ หลังจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแบบไม่ได้คิดอะไร พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งต้นปีนี้เหงาชะมัด แล้วหลังกอดอยู่บนคานมานานฉันก็คิดว่าเออออกไปเดทบ้างดีกว่า นี่บอกก่อนเลยว่าตอนออกไปไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น ไปแบบหัวโล่งๆไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ย สรุปกลับมาฉัน happy มาก แกคือเขาสุภาพแล้วก็เท่ชิบหาย ลองคิดสภาพคนที่แบบโสดมานานแล้วก็ได้เจออะไรแบบจึ้งใจ คือฉันมโนเป็นล้านแปดสุดท้าย มึงกูโดน ghost คือนี่งงแบบทำตัวไม่ถูก ทุกอย่างมันดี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 แล้วมันก็แบบว้าบหายไปเลยเว้ย 3 วันเท่านั้นแก ฉันได้ฝันอยู่ 3 วันเท่านั้น ถ้าใครตามคลิปจะเห็นเลยว่าฉันหายไปพักหนึ่งเมื่อต้นเดือน คือดราม่ามานะคะ แล้วพอฟุ้งซ่านมากก็เลยไปหาหมอดู หมอดูบอกว่าอีหนูเอ้ยทำงานเถอะ ช่วงนี้ทำงานไปก่อน ความรักมันไม่ได้จริงๆ เพราะนี่เป็นดวงเลี้ยงผู้ชาย ถ้ายังไม่รวยมันเลี้ยงไม่ได้ คลิปนี้หลังจิบน้ำหวานได้น้ำตาลเพิ่มขึ้น ฉันก็จะมาฝากร้านค่ะ เดี๋ยวจะขายทุเรียน ดิวสวนมาแล้วมีมาแจกด้วย ฝากติดตามหน่อยนะคะ ส่วนพวกของใช้ต่างๆในคลิปนี้ฉันแปะพิกัดร้านไว้ให้แล้วจ้า